นายเทวฤทธิ์ ผกาแก้วผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังและป้องปราบการทุจริตจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะกรรมการและเครือข่ายรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเข้ารับการอบรม นายไพบูลย์เหลืองอิงคสุดประธานเครือข่ายเฝ้าระวังและส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาจังหวัดอุดรธานีค่ะกล่าวว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ขยายเครือข่ายเฝ้าระวังและป้องปราบการทุจริต การจับตามองและการแจ้งเบาะแสของเครือข่ายภาคประชาชน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ร่วมรณรงค์ป้องกันการทุจริต และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายปปช แนวทางการตรวจสอบอำนาจรัฐ เป็นขบวนการเฝ้าระวังป้องปราบและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันให้อยู่บนความถูกต้องและเป็นธรรมตามหลักธรรมาภิบาล และมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงการเข้ามามีส่วนร่วมในขบวนการดังกล่าว ตลอดจนทุกภาคส่วนค่ะได้ใช้หลักธรรมาภิบาล ยึดหลักคุณธรรมร่วมมือกันวางแผนขับเคลื่อน การป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในชุมชนของตนเองและขยายเครือข่ายในจังหวัดอุดรธานีให้ครอบคลุมทุกอำเภอ ทางภาคประชาชนทั่วไปและระดับเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังหลักของชาติต่อไปค่ะ ผ่านการจัดตั้งศูนย์ประสานงานเครือข่ายเฝ้าระวังการทุจริตทุกอำเภอในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นะครับในการแยกแยะ
ครับข้างหลังกำลังหาพื้นที่เข้าอยู่นะครับ
ขออนุญาตค่ะ
ธานีครับท่านเทวฤทธิ์ประกาศแก้วที่กรุณาที่จะเข้ามารับองค์ความรู้ และก็มาเป็นครอบครัวอ่าขวา เอามือขวากุมที่หัวใจครับ